बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलं मुदित घोर।
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษ จึงได้สิ้นสุดลง เพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริงคือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
घोरं।
ขอเจริญพรบรรดาท่านผู้ชมที่กำลังชมสารคดีทุกท่านวันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่ เจ็ดสิบสอง จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมพุทธสถานแห่งใหม่ใกล้กรุงกุสินารา ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมด้วยกัน เราออกเดินทางจากบ้านไทยเมืองพุทธของเราจากสนามบินสุวรรณภูมิมุ่งไปทางทิศตะวันตกตามแผนที่ของ Google Earth จุดที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือประเทศอินเดียหรือชมพูทวีป นำพาท่านทั้งหลายมายังนครกุสินารา ซึ่งเป็นสถานที่ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากนั้นก็จะนำพาท่านทั้งหลายออกจากกรุงกุสินาราไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร นำพาทุกท่านไปชมสถานที่แห่งใหม่ซึ่งเป็นพุทธสถานที่ได้รับการสำรวจมาไม่นานนี้เอง พุทธสถานแห่งนี้ชื่อว่าปาปัวรามโกล่า ที่อาตมากำลังยืนคุยอยู่ตรงนี้ก็ห่างจากนครกุสินารา ยี่สิบสอง กิโลเมตร ค้นพบในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือปีคศสองพันสาม โดยชาวบ้านได้แจ้งข่าวให้ทางการทราบ จากนั้นคณะสงฆ์ชาวอินเดียเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปชมหลายครั้ง หลังจากนั้นก็ได้แจ้งให้ทางอำเภอผู้รับผิดชอบ แต่ว่าเรื่องก็เงียบหายไป จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือปี สองพันสิบสี่ ทางรัฐอุตตรประเทศเนี่ยก็ได้แต่งตั้งนายอำเภอซึ่งเป็นชาวพุทธมาจากลาดักชื่อว่าริกซินซัมเฟล ย้ายมาอยู่ที่อำเภอกูซินาราแห่งนี้ได้มาชมสถานที่หลังจากนั้นก็ได้จัดซื้อที่ดินมีพื้นที่ไม่ถึงไร่ให้เป็นที่ของรัฐ เป็นเขตโบราณสถานหลังจากนั้นก็มีการสร้างองค์พระประดิษฐานไว้ข้างๆโดยสร้างเป็นอาคารสี่เหลี่ยมอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นขณะนี้ สถูปของโบราณอยู่ติดกับองค์พระเป็นอิฐในสมัยยุคคุปตะสันนิษฐานว่าเป็นเนินสถูปโบราณเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสิบเมตรสูงประมาณสักสามเมตร จากการสอบถามชาวบ้านที่มานำพาชมนั้นก็บอกว่าได้พบพระพุทธรูปด้วยนะแต่ว่าพระพุทธรูปนั้นเราสอบถามก็ไม่ทราบว่าสูญหายไปที่ไหนจึงมั่นใจว่าที่นี่คือซากพุทธสถานโบราณอาจจะเป็นวัดเก่าในอดีต ก็น่าเสียดายที่การบูรณะนั้นไม่เป็นไปตามขั้นตอนของทางด้านโบราณคดีก็คือมีการก่ออิฐรอบทั้งสี่ด้านขึ้นมาทับอิฐที่เป็นสิ่งแตกหักก็เอามาวางไว้ข้างบนอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้ นี่คือโบราณสถานที่นำพาท่านทั้งหลายมาชมที่หมู่บ้านปาปัวรามโกล่า บริเวณที่นี่ในปัจจุบันนี้ก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากชาวบ้านชาวฮินดูเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าก็ยินดีที่จะให้สถานที่ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นที่สักการะบูชาของชาวพุทธ โดยนายอำเภอนั้นก็ได้ประดิษฐานพระพุทธรูปทุกวันนี้ก็กลายเป็นพุทธวิหารอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้ นี่คือพุทธสถานที่นำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ หลังจากนั้นจะพาท่านทั้งหลาย ไปชมโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งที่จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมนี้ไม่ใช่พุทธสถานแต่ก็มีความน่าสนใจในแง่ของความเก่าแก่ เป็นลักษณะคล้ายๆเสาของพระเจ้าอโศก ที่ตรงนี้เรียกว่าเสาหินที่กหาอ่อน นี่คือเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปยัง เสาหินที่ว่านี้ ห่างจาก เมืองกุสินาราก็ประมาณห้าสิบกว่ากิโลเมตรทางทิศใต้ เราก็ใช้เส้นทางเล็กๆตรงนี้มุ่งหน้าไปยังเสาหินที่ว่านี้ สองข้างทางนั้นก็จะมีวัดเชนนิกายทิคัมพร อยู่สองวัด หลังจากนั้นก็จะเห็นวัดเชนอีกวัดหนึ่ง ยอดสีแดงๆอยู่ฝั่งทางด้านซ้าย ในที่สุดเราก็มาถึงจุดที่เราจะพาท่านทั้งหลายมาชมก็อยู่ฝั่งทางด้านขวา มีกำแพงที่ก่อด้วยคอนกรีตอย่างดีกั้นไว้เป็นเขตโบราณสถาน เสาหินที่กหาออนนี้ได้พบครั้งแรกโดยนายฟรานซิสโบคานันฮามิลตัน จากนั้นก็เป็นนายพลเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมในปี สองพันสี่ร้อยสี่ เขาก็ได้บันทึกว่าเสาหินนี้ทำจากหินสูง ยี่สิบสี่ ฟุต สาม นิ้ว ที่ฐานนั้นก็แกะสลักเป็นนักบวชเปลือยนั่นก็คือท่านศาสดามหาวีระในปางนาคปรก แล้วก็มีจารึกข้างๆเสานั้นด้วย หลังจากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายเข้าไปชมบริเวณด้านใน ท่านทั้งหลายพื้นที่ตรงนี้นะทางรัฐบาลก็เข้ามาดูแลอย่างดีโดยกรมโบราณคดีของอินเดียก็ล็อกประตูไว้ไม่อนุญาตให้ใครเข้าไป ถ้ามีนักท่องเที่ยวมาก็สามารถไปขอกุญแจแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเปิดให้ หลังจากที่เราเข้าไปชมแล้วนะเราก็เห็นว่า เสานี้เป็นหินทรายแดงความสูงนั้นยี่สิบสี่ฟุตสามนิ้ว ฐานนั้นเป็นสี่เหลี่ยมนะที่ฐานนั้นน่าสนใจมากท่านทั้งหลายแกะสลักเป็นรูปมหาวีระอยู่ในปางนาคปรก นะแกะสลักได้สวยงามเลยทีเดียวนะในท่าเปลือยสูงขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะทรงกลมแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีจารึก จารึกนี้แหละท่านทั้งหลายเป็นอักษรอินเดียสมัยคุปตะประมาณพ.ศ. หนึ่งพัน ระบุว่าพระเจ้าสกันทคุปตะแห่งราชวงศ์คุปตะได้จารึกไว้ในปีพ.ศ. หนึ่งพันสอง หรือปีค.ศ. สี่ร้อยห้าสิบเก้า สันนิษฐานว่าพระองค์ปักเสาไว้ในบริเวณที่เป็นวัดของศาสนาเชนนิกายที่คำพรในสมัยโบราณ แต่ว่าวัดนั้นก็ได้ผุพังไปก็เลยเหลือแต่เสา พระเจ้าสกันทคุปตะนั้นแม้จะนับถือศาสนาฮินดู แต่ว่าพระองค์ก็ยังศรัทธาในศาสนาเชนด้วยจึงได้ถวายความอุปถัมภ์ อย่างที่เราท่านทั้งหลายเห็นอยู่ในขณะนี้ เสานี้จึงตั้งตระหง่านมาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ปี ที่ยอดของเสานั้นก็มีรูปศาสดามหาวีระเหมือนกัน แล้วก็ยอดสูงสุดนั้นลักษณะคล้ายๆกับเหล็ก อันนั้นเป็นของโบราณเหมือนกัน สันนิษฐานว่าจะต้องมียอดเสานั้น มีหินวางทับอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่เห็นแล้วในปัจจุบันนี้ นี่ก็จะเป็นทัศนียภาพบริเวณรายรอบเสาที่กหาอ่อน สำหรับภาพนี้เป็นภาพเก่าภาพแรกที่ถ่ายไว้ในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม หรือปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ ส่วนช่างภาพนั้นก็เป็นชาวอังกฤษผู้มีนามว่านายการิกเฮนรี่เบลลี่เวต จะสังเกตเห็นว่าจะมีป่ามะม่วงอยู่รายรอบ โดยในบันทึกของเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมพบว่ามีซากวัดเชนอยู่ข้างๆอยู่สองแห่ง นี่ก็คือโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อย ทำให้เราได้ทราบว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นแม้พุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรือง แต่ว่าศาสนาเชนกับศาสนาฮินดูก็ยังมีผู้นับถือและถวายความอุปถัมภ์อยู่ ระหว่างทางก็มีโอกาสได้พบกับสัตว์ที่หายากในเมืองไทย แต่ว่าเป็นสิ่งที่หาได้ไม่ยากในอินเดีย นั่นก็คือตัวนิลกาย มีลักษณะตัวเหมือนม้า แต่ว่าหน้าเหมือนกวาง คำว่านิลกายก็แปลว่าวัวเขียว นิลแล้วก็แปลว่าเขียวกายก็แปลว่าวัว สัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ป่า มีสองสายพันธุ์คือ สีเทาอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพ และสีน้ำตาลอ่อนอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้ก็มีอยู่สองสายพันธุ์ สัตว์เหล่านี้ญาติโยมท่านทั้งหลายไม่ได้อยู่ในเขตอนุรักษ์นะ แต่ว่าอยู่ตามทุ่งไร่ปลายนาของชาวบ้าน แต่ไม่มีใครทำร้ายพวกเขา นี้ก็คืออานิสงส์แห่งเมตตาที่คนอินเดียนั้นมอบให้กับสัตว์หลายชนิดเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อว่าคำว่าเมตตาตัวเดียวเนี่ยจะทำให้สรรพสัตว์อีกหลายล้านชีวิตมีชีวิตรอด ถ้าเป็นเมืองไทยก็น่าจะไม่เหลือ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ายกย่องสำหรับอินเดียที่เขามีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน แต่ว่าสัตว์ป่ามาอาศัยอยู่อย่างอิสระติดบ้านคนโดยไม่มีการล่า โดยไม่ต้องมีกฎหมายหรือมีเจ้าหน้าที่อนุรักษ์มาดูแลเลย วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้ พบกันใหม่ในตอนที่ เจ็ดสิบสาม ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านขอเจริญพร